หนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เกือบตายมาเอาอีปีอีปีอีปี
โอ๊ยร้อนก็ร้อน เศรษฐกิจก็แย่ ขายก็ไม่ดี โอ๊ยไหนดูตังค์หน่อยซิขายก็ได้ไม่เท่าไหร่เลย หนูหนู นี่แล้วมันเจ๊ซื้อหน่อยเนี่ยตัวเนี้ยโอ้โหใหม่สุดหล่อลูกมาช่วยซื้อหน่อยแล้วมามาสาวลูกสาวมานี่มานี่แล้วแล้วช่วยเจ๊ซื้อหน่อยแล้วเนี่ย
อยากเป็นผู้ประกอบการในยุคดิจิทัล แต่รูปแบบการขายยังไม่ทันสมัย แผนกคอมพิวเตอร์วิทยาลัย E-TECH เน้นการสอน E-Commerce เต็มรูปแบบ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าให้ได้มากที่สุด ด้วยเครื่องมือการเรียนการสอนที่สนับสนุนแพลตฟอร์มออนไลน์และโซเชียลมีเดีย พร้อมทั้งวางกลยุทธ์ด้านคอนเทนต์ ในการทำการตลาดให้ก้าวทันความเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี ปลุกพลังแห่งทักษะ